มากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะทุกคน วันนี้สั่งเป็นเส้นใหญ่นะคะ เส้นใหญ่น้ำตกนะคะทุกคนนะ รถป๊อกป๊อกนะคะ ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกเข้ามาขายในหมู่บ้านนะคะ น่ากินมากนะคะ มีลูกชิ้นสองลูกนะคะ แล้วก็มีเป็นหมูนะคะ มีตับด้วยนะคะทุกคนนะ เขาให้เยอะอยู่นะคะ ถือว่าโอเคนะคะ ในราคา 40 บาทนะคะ อร่อยด้วยนะคะ รถก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกเนี่ย ทุกคันเลยนะคะ จะอร่อยทุกคันเลยนะคะ ว่าไหมคะทุกคน <laughs> ไปค่ะ ไปทานกันค่ะ มาค่ะ มาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะคะ มากินข้าวเที่ยงกับอูเด้อ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงจะบ่าย 2 แล้วนะคะ เพิ่งได้กินข้าวเที่ยงนะ วันนี้อูสั่งเป็นเส้นใหญ่น้ำตกมานะคะ น้ำตกหมู เส้นนุ่มมากเลยนะคะ ปรุงนิดๆหน่อยๆนะ เพราะว่าน้ำซุปเขาอร่อยอยู่แล้วนะทุกคนนะ ได้ลูกชิ้นนะ ได้ลูกชิ้นสองลูก แล้วก็มีเป็นตับ มีเป็นอะไรด้วยนะ เส้นใหญ่เขานุ่มมากเลย รถก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกเขาเข้ามาในหมู่บ้านพอดีนะ ตอนแรกก็กำลังคิดอยู่ว่าจะกินอะไรดีนะ พอดีรถป๊อกป๊อกเข้ามาพอดีเลย รีบโบกป๊อกป๊อกเลยนะทุกคนนะ น้ำเขาแบบเข้มข้นมาก อร่อยมาก มีอันนี้ด้วย หัวไชเท้า อูชอบกินมากเลยอะ ชอบกิน ซดน้ำร้อนๆ โล่งคอเลยทุกคน บรรยากาศตอนนี้ก็คือฝนตกด้วยนะ ฝนตกปรอยๆ มันเพิ่งหยุดไปนั่นแหละ มันก็ตกแบบเหมือนแบบอึมครึมอะ บรรยากาศคือแบบอร่อย เอ้ย ไม่ใช่อร่อย บรรยากาศคือกินก๋วยเตี๋ยวแบบนี้อร่อยเลยนะทุกคนนะ บรรยากาศดีเถอะ อร่อยมาก น้ำซุปนี่อร่อยมาก เฮ้ย อร่อยมาก ใส่พริกเยอะไปหน่อย แอบเผ็ดนิดนึงนะ แต่มันก็แซ่บสะใจดีนะ แซ่บสะใจดี ตับกะมีพี่น้องเอ้ย ให้ตับมาด้วย ชอบตรงมีตับนี่แหละ แต่ว่าเขาไม่มีเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ จริงๆ อยากกินแบบก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วยนะ ตับอีกชิ้นแล้วทุกคน ชิ้นใหญ่มาก ดูตับเขาดิ ชิ้นใหญ่นะ อร่อยมาก น้ำซุปนี่คือนัวอร่อยมาก ได้ยินเสียงไหมคะ ป๊อกป๊อกเพิ่งผ่านไป รถป๊อกป๊อกเพิ่งผ่านไปนะ เข้ามาในหมู่บ้านสะดวกสบาย ไม่ต้องออกไปข้างนอก มีอาหารมาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านเลย ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝาก Subscribe ให้อูด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย